ข้อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บอกว่า a boat was seen จุดจุดจุด in the river in the early hours of the morning ข้อนี้ไม่ยาก ข้อนี้ไม่ยาก คิดดีๆนะ อ่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ลองดู เจ๊ขออนุญาตไม่ใบ้อะไรไปมากกว่านี้ สมมุติว่านี่คือข้อสอบจริงๆ น้องจะตอบอะไร ข้อสอบมาแบบนี้ แต่แบบนี้จะเป็นของพวก อี พี โรงเรียนดังนะ เช่นสวนกุหลาบกับสตรีวิทยาถึงจะเจอนะ ถ้าแบบปกติก็โรงเรียนทั่วไปจะไม่ได้ยากขนาดนี้ หรือว่า อี พี โรงเรียนอื่นๆก็จะไม่ได้มาในรูปแบบยากขนาดนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด น้องๆพิมพ์พิมพ์เลขข้อแล้วก็เขียนคำตอบให้ด้วยนะ เจ๊ขอแยกกรอกน้ำแป๊บ อืม โอเค มีตอบสี่ มีข้ออื่นอีกไหมเนี่ย มีใครเห็นต่างไหมจ๊ะ เก่งมาก โอ้โห โอ้โห เจ๊ภูมิใจในตัวน้องๆมากๆค่ะ ถูกต้องตอบข้อสี่ แล้วข้อนี้เจ๊ต้องบอกน้องๆก่อนนะ มันไม่ใช่เรื่อง verb of perception นะ ไม่ใช่ว่าอุ๊ยน้องมาเจอคำว่า seen ที่แปลว่ามองเห็นแล้วจะมา verb of perception อย่าลืมว่า verb of perception อ่ะ มันต้องมีกรรมตามหลังก่อน แล้วค่อยตามด้วย ing หรือ verb infinitive แต่ข้อนี้มันคือเรื่อง participle ข้อนี้มันเป็นเรื่อง participle หนูจำได้ไหมหลักๆที่เราใช้กันสองรูปคือกริยา ing ที่แปลว่าตัวคำนามนั้นๆกระทำกริยาเอง กับอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นรูปกริยาช่องสามเพื่อสื่อว่าคำนามนั้นถูกกระทำ ทีนี้โจทย์ข้อนี้บอกว่าเฮ้ยเรือลำหนึ่งอ่ะมันถูกพบว่ากำลังลอย float มันแปลว่าลอยไง เออเรือลำนี้มัน was seen เห็นไหม verb to be บวก verb สามคือถูกเห็นว่ากำลังลอยต่องแหน่งต่องแหน่งอยู่ในแม่น้ำ in the early hours of the morning ในช่วงเช้าตรู่เลย เพราะฉะนั้นคือภาพคือเรือกำลังลอยเองอยู่แง่ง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 นึกออกไหมก็ตอบข้อสี่เก่งมากเก่ง